ราชารถตู้ภาคใต้เสรีไทยรถสวย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องฝนนะคะ วันนี้น้องฝนมีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็น TOYOTA COMMUTER ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 819,000 บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยคันนี้เลยนะคะ สีขาวนะคะทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยพร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมภายนอกและภายในรถกันค่ะ นี่นะคะ ตัวรถก็มีตาสัญลักษณ์โตโยต้าตรงนี้เลยค่ะ มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถเป็นสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ไฟก็ไม่มีคราบเหลือง คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ทั้ง2จุดเลยนะคะลูกค้านี่มาดูข้างๆยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ กระจกมองข้างค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในรถกันค่ะ นี่เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่จะชมภายในรถเดี๋ยวน้องฝนแกะตรงนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าคนที่อยู่ไกลไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่ารถของน้องฝนไม่สวยนะคะ นี่เม็ดองเม็ดอาร์ตก็เป็นเม็ดกลมๆเรียงสวยเลยนะคะรับประกันว่ารถของน้องฝนทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแล้วก็ไมล์แท้ 100% ทุกคันเลยค่ะ เรากล้าแกะให้ดูเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างมาดูตราสัญลักษณ์ตรงนี้กันดีกว่าค่ะ นี่ยังมีสัญลักษณ์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะ น็อตอะไรก็ยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ มีไฟตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่ใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวน้องฝนมานั่งข้างในให้ดูค่ะ นี่เบาะกว้างขวางมากเบาะใหญ่คันนี้เป็นเบาะ VIP 9 ที่นั่งนะคะ นี่ ข้างหลังก็ 4 3 2 นะคะ เป็นโซฟาคู่หน้าค่ะ มาพร้อมกับพนักพิงข้างๆ ตรงนี้แบบนี้เลย มีให้ทุกพนักพิงมีให้ทุกเก้าอี้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวข้างหลัง มีจุดที่แบบว่าไฮไลท์ของเบาะด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว นี่นะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่วางอุปกรณ์วางของของกินแก้วน้ำอะไรก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีให้ทุกที่นั่งเลยค่ะ นี่เลยค่ะ และที่สำคัญทุกที่นั่งนะคะ จะมี belt มาให้นะคะ ลูกค้า มีความปลอดภัยทุกที่นั่งเลยค่ะ นี่แอร์ก็ใช้งานได้ปกติทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็มีผ้าม่านมาให้ครบทุกที่นั่งค่ะ สามารถเปิดกระจกได้นะคะ นี่ ลูกค้าที่อยากได้รถตู้นะคะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา มี control ตรงนี้ที่วางของที่ตั้งของให้ด้วยนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์จริงๆเลยของน้องฝนนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองและก็ป้ายฟ้าให้ด้วยนะคะ มาดูข้างหลังกันบ้าง ให้ดูรอบคันเลยค่ะ นี่ รถสวยนะคะที่นี่เสรีไทยรถสวยทุกคันเลยค่ะ ยางเปลี่ยนมาให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยค่ะพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ นี่ ข้างหลังก็มีตาสัญลักษณ์โตโยต้าตรงนี้เลยนะคะนี่ สวยงามมากนะคะแล้วก็ มีที่ปัดน้ำฝนให้ข้างหลังด้วยนะคะนี่มีไฟ เวลาเบรกนะคะมีกระจกมีครบทุกอย่างเลยค่ะ ให้ดูกันแบบชัดๆเลยไม่สามารถเปิดประตูข้างหลังได้นะคะเพราะว่ามันติด อีกคันหนึ่งค่ะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ นี่ ฝั่งคนขับก็มีผ้าม่านให้ด้วยนะคะมีทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็คนข้างๆก็มีนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ 80,000 กว่าเท่านั้นค่ะลูกค้า เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ ข้างบนที่ปิด บังแดดอะยังไม่แกะถุงเลย <laughs> ลูกค้าก็ไปแกะเองนะคะ เห็นไหมยังใหม่อยู่นะคะรถของน้องฝนใหม่แล้วก็ไม่น้อยไม่แท้ 100% ค่ะสำหรับใครที่สนใจรถตู้นะคะว่าโทรหาน้องฝนเลย 0810932445 นะคะหรือว่าโทรอีกเบอร์หนึ่ง 0930304555 นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้นะคะเรื่องเอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะสอบถามกันก่อนนะคะไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถตู้ได้นะคะให้มีที่มาของรายได้ให้ชัดเจนค่ะลูกค้าสนใจย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ 0950304555 นะคะสนใจก็สอบถามได้เลยค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ